กบย่างนะคะย่างเองนะทุกคนอาจจะดำๆหน่อยนะแล้วก็เลยย่างอันนี้หน่อยนิดน,นึงตับเขาจะดำอยู่แล้วนะ่ามันออกมาก่อนใส่เกลือแล้วก็รสดีแค่นั้นนะคะปาดขาขามนึกว่ากันเชียงปูนะทุกคนใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซบเอ็มทีชาแนลวันนี้จะพามากินกบย่างนะคะย่างเ,งเองนะทุกคนอาจจะดำๆหน่อยนะเพราะว่ากบตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามือนะตอนแรกอะ่ะแล้วน้ํามันมันเยอะหยดลงไปในไฟนะทุกคนอันนี้คือกลัวมันไม่สุกนะก็เลยย่างอันนี้หน่อยนิดนึงตับเขาจะดำอยู่แล้วนะมดดามาเนาะกบมี3ตัวนะคะตัวใหญ่มากตัวละ1นึ่กิโลนะเกือบเกือบโลอ่ะ ไม่ใช่1นกิโลหรอกเกือบรูแล้วก็ได้ตําถั่วนะทุกคนสั่งไลน์แมนมานะตําถัว่วผักแก้มของเรามาระขี้นกขาดไม่ได้สลัดแล้วก็แรดิสมี2ลูกมาจา้าเสร็ซแซ่วกันจ้ะอ่าลืมบอกไปว่ามีข้าวเหนียวอ,อยู่ด้านล่างด้วยกว่าจะได้กินทุกคนนั่งย่างกบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอชิมขาก่อนอันนี้หมักเองใส่เกลือแล้วก็ไอ้นี่เอาขามันออกมาก่อนใส่เกลือแล้วก็ รถด,ดีแค่นั้นนะคะ๊าดขาขานึกว่ากันเชียงปูนะทุกคนใหญ่มากอืมอร่อยเวอร์วังอลังการแซบ่บทุกคนไม่หน่อยนะ สามตัว <c oughs> อ้ไม่ว่านกนหลาย ให้ดูนิปโป๊อันนี้นิปโป้งกับนิปโป้งกับขากบคือมันใหญ่มากทุกคนใหญ่อีีใหญ่แฮ้งรถ <c oughs> กระไายหลายไม่ได้นั่งข้างอยู่ข้างทางเด้อทุกคนในซอยเนาะในบ้านเราก็นั่งอยู่ในในรั้วบ้านนี่แหละ แต่รถเขาผ่านไปผ่านมาเพราะว่าเห็นเอฟซีมาเม้นแบบเป็นห่วงว่ากลัวแบบระวังโดนรถชนเด้อยอังสินะนั่งอยู่ในรั้วบ้านนะทุกคนไม่ต้องห่วงโอ้แมงวัน ขออภัยเสียงรถผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะทุกคนตำผัวกันเชียงปู kredit ท่านผู้ชมได้อะไรกินตอนเย็นเนาะวันนี้ดตอยังกินแรงเนาะจ้า มาลับปอม เห็นมีคนมาเม้นในทิกต,ตอกอยู่ว่าอันซีว่าอีสานกะว่าอีสานไปหลุดว่าสีมาบอกยังไงอไทยผสมลาวฟังแล้วปวดหูคือปกติเป็นคนบอกไทยผสมลาวอยู่แล้วส่วนมากคนอุบลน่ะทุกคนจะพูดภาษาไทยผสมอีสานนะอันนี้เหมยไม่รู้ว่าใครพูดไหมแต่ว่าที่แถวบ้านหมวยเขาพูดนะคะเนาะกะ ถ้าเป็น f อซที่แบบเล็กๆเลยเขาไม่เคยแจ้งนานแล้วนะทุกคนเขาจะเข้าใจอยู่เนาะกะถ้าจะให้แก้แบบว่าบอกอีสานเลยเบิดม,มันกับโบเมนเฮานะ่ะมันก็ไม่ใช่เรานะ่ะทุกคนกะ ขออนุญาตว่าไทายผสมลาาด้วยจ้ะด้วยไทยผสมอีสาน้าฟั่งล้ามันแบบปวเขาห,หูหรือว่าปวดหูหกะเลื่อนผ่านไปก่อนน่าจะเนาะคลิปไดที่แบบมันบอกโอเคกต่ต้องขอโทษขออาภายัยหลายๆด้วยจ้า าวไม่ได้ดราม่าด้วยทุกคนแบบแค่อยากอธิบายอะ่ะ แล้วก็เหมือนก็ต้องขอบคุณ FC หลายๆท่านด้วยนะคะที่แบบที่เพื่อนเข้าใจเนาะขอบคุณหลายด้วยด้จเห็นอยู่นะที่มาช่วยเม้นนะคะนี่ทุกคนกันเชียงปูใครจะเรียกอะไรก็ช่างเหมือนจะเรียกกันเชียงปูนะคะ กบตัวใหญ่มากทุกคนตัวเดียวก็อิ่มแล้วจริงๆก่อนอย่างอ่ะตัวใหญ่กว่าน,นี้อีกพอ,อย่างเสร็จเขาจะหดนิดนึงน้ำมันเอาวางตรงนี้อย่ามันเหรียนะนะ ng ปาสขากันเชียงปูคือตัวใหญ่มาก Дон. เอาละคะ่ะทุกคนสําหรับปิ้งกบนะแล้วก็ตําถั่วเนาะอร่อยเวอร์วงังอลังการแซ่บนะคะเหมือนก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆก,การติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆก,กําลังใจนะคะขอบคุณหล,ลายหลายด้จ้าสําหรับใครที่กดผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อไปด้วยนะคะสําหรับวันนี้ไปแล้วคะ่ะบ๊ายบาย